ยามเย็นอันเงียบสงบ กรมตำรวจได้รับโทรศัพท์จากผู้ดูแลสวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่ปิดอยู่ ผู้ดูแลแจ้งว่าพบเห็นบุคคลต้องสงสัยแอบเข้ามา แต่เขาก็ยอมรับว่าตัวเองอาจมองผิดก็ได้ ถึงกระนั้นตำรวจก็เข้าไปสืบสวน และตรวจดูบริเวณสวนสาธารณะ คุณคิดออกไหมว่าผู้ดูแลมองผิดไปหรือเปล่า ดูเหมือนว่ามีคนเข้าไปในสวนสาธารณะจริงๆ ดูสิมีป้ายเขียนไว้ว่าห้ามเดินบนสนามหญ้า แต่หญ้ามีรอยถูกเหยียบ ดังนั้นแสดงว่ามีคนเข้าไปในนั้นจริงๆ ในตอนค่ำนักสืบได้รับโทรศัพท์โวยวายจากเจ้าของร้านอาหาร เจ้าของอ้างว่าเงินจำนวนมากของเขาถูกขโมยไปในค่ำวันนั้น นักสืบรีบไปที่ร้านอาหารนั้น และสอบถามคนในร้าน ได้แก่พนักงานเสิร์ฟ เชฟ และคนทำความสะอาด พนักงานเสิร์ฟพูดว่า ผมยุ่งอยู่กับการรับออเดอร์ตอนเกิดเหตุ เชฟอ้างว่าผมอยู่ในครัวกำลังเตรียมอาหาร ผมไม่เห็นอะไรเลย คนทำความสะอาดเล่าว่า ผมออกไปพักข้างนอกและคุยโทรศัพท์ นักสืบรู้ทันทีว่าใครกำลังโกหก คนคนนั้นเป็นใคร และเขารู้ได้อย่างไร นักสืบรู้ว่าคนทำความสะอาดกำลังโกหก เขาอ้างว่าเขาอยู่ข้างนอกตอนที่เงินถูกขโมย แต่นักสืบสังเกตเห็นว่าคืนนั้นฝนตกหนัก และไม่มีพื้นที่หลบฝนด้านนอกให้คุยโทรศัพท์ได้เลย ดังนั้นข้อแก้ตัวของเขาฟังไม่ขึ้น ผู้ชายคนนั้นเป็นผู้กระทำผิด นี่เป็นช่วงเทศกาลวันหยุด และผู้คนกำลังแลกของขวัญกัน เจนได้รับของขวัญที่อยู่ในลิสต์ของที่อยากได้ ทั้งหมดห่อด้วยกระดาษสีแดง ยกเว้น2ชิ้น ทั้งหมดห่อด้วยกระดาษสีทอง ยกเว้น2ชิ้น และทั้งหมดห่อด้วยกระดาษสีเขียว ยกเว้น2ชิ้น เจนได้ของขวัญกี่ชิ้น เจนได้รับของขวัญ3ชิ้น ชิ้นหนึ่งห่อด้วยกระดาษสีแดง อีกชิ้นห่อด้วยสีทอง ชิ้นสุดท้ายห่อด้วยสีเขียว นี่เป็นเดือนธันวา เหล่าเอลฟ์ทำงานหนักที่สุดในเดือนนี้ เพราะต้องทำของเล่นสำหรับเทศกาล เอลฟ์3ตัวใช้เวลา3ชั่วโมงในการสร้างของเล่น3ชิ้น เอลฟ์6ตัวจะใช้เวลานานแค่ไหนในการทำของเล่น6ชิ้น หากเอลฟ์3ตัวใช้เวลา3ชั่วโมงในการสร้างของเล่น3ชิ้น นั่นหมายความว่าเอลฟ์1ตัวใช้เวลา3ชั่วโมงในการสร้างของเล่น1ชิ้น ดังนั้นหากมีเอลฟ์6ตัวและเป้าหมายคือของเล่น6ชิ้น ของเล่นก็จะถูกสร้างเสร็จใน3ชั่วโมงเช่นกัน เอาล่ะ เพื่อไขปริศนาต่อไปให้ได้ คุณต้องคิดนอกกรอบสักหน่อย คุณคิดว่าตัวเองทำได้หรือเปล่า มาดูกัน เอมิลี่มักจะเจอกับเรื่องแปลกๆ เธอมักจะเห็นคนและสิ่งของที่ไม่มีอยู่จริงอยู่บ่อยครั้ง แต่เธอรับรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นจริง บางครั้งเธอก็เชื่อว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ต่างๆ ซึ่งห่างไกลจากจุดที่เธออยู่จริงๆ เอมิลี่ไม่มีความผิดปกติทางจิต และไม่เคยเสพสารที่ทำให้เกิดอาการหลอน แล้วจะอธิบายประสบการณ์นี้ของเธอได้อย่างไร เอมิลี่ประสบกับเหตุการณ์เหล่านี้ตอนหลับ คุณก็คงเป็นสินะ เอาล่ะ คุณน่าจะรู้แล้ว ต้องคิดนอกกรอบบ้าง นี่คือปริศนาต่อไป แอนดรูไม่เคยถูกจับกุม แต่เขาอยู่ในเรือนจำมา 8 ปีแล้ว มันเป็นไปได้ยังไง แอนดรูทำงานเป็นผู้คุมที่นั่น มาโจรี วินิเฟรด เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศ เธอมีคฤหาสน์ เฟอร์นิเจอร์ราคาแพง เพชรมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ และอื่นๆ แม้ว่าเธอจะร่ำรวย แต่คฤหาสน์ของเธอกลับไม่มีเครื่องปรับอากาศเลย และเธอไม่เคยมีรถหรือทีวี หรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือ คุณจะอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างไร มาจอรี วินิเฟรด มีชีวิตอยู่เมื่อหลายศตวรรษก่อน ในขณะที่ยังไม่มีการประดิษฐ์สิ่งเหล่านั้น เยี่ยมมาก ตอนนี้ลองดูภาพนี้ มีสุนัข 4 ตัว และทุกตัวตื่นเต้นที่จะได้กินนม คุณเดาได้ไหมว่าสุนัขตัวไหนจะได้กินนมเป็นตัวแรก เอาล่ะ ถ้าคุณดูท่ออย่างตั้งใจ คุณจะเห็นว่าท่อบางท่อถูกปิดกั้นในบางจุด ท่อที่นำอาหารไปยังสุนัขตัวที่ 3 ถูกปิดกั้นตรงปลาย และนี่คือจุดที่ถูกปิดกั้นของท่ออื่นๆ สุนัขตัวเดียวที่จะได้กินนมคือตัวที่ 2 เอสเม่กำลังเดินอยู่ในป่า และแน่นอนว่าเธอหลงทาง โชคดีที่เธอพบบ้านแม่มด เธอเข้าไปในนั้น ลูบไล้แมวของแม่มด และขอให้แม่มดช่วยบอกทางกลับบ้านให้หน่อย แต่แม่มดไม่ยอมปล่อยเอสเม่ไป อย่างแรกเอสเม่ต้องไขปริศนาให้ได้ก่อน ฉันมีลูกสาว3คน แต่ละคนมีพี่ชาย1คน เธอรู้ไหมว่าฉันมีลูกกี่คน คุณช่วยเอสเม่หน่อยได้ไหม แม่มดมีลูกสาว3คนและลูกชาย1คน รวม4คน เอาล่ะ ตอนนี้มาผ่อนคลายและฝึกสายตากันดีกว่า ฉันจะโชว์ภาพให้คุณดู แล้วคุณจะต้องหาสิ่งที่ผิดปกติในภาพให้เจอ ฟังดูง่ายใช่ไหม นี่คือภาพแรก มีอะไรผิดปกติ ผู้หญิงคนนี้กำลังกินซุปด้วยส้อม หวังว่าคุณจะเห็นนะ นี่คือภาพถัดไป เบิกตาให้กว้าง มีอะไรผิดปกติในภาพนี้ คุณสังเกตเห็นกล้วยที่เติบโตบนพุ่มไม้หรือเปล่า แปลกนะ เอาล่ะ เก่งมาก นี่คือภาพใหม่สำหรับคุณ คุณคิดว่าอย่างไร รถที่จอดอยู่ตรงนั้นไม่มีประตู มาต่อกันอีกสักหน่อย ทำให้มันยากขึ้นดีกว่า ภาพนี้มีอะไรผิดปกติ นี่คือลอนดอนแน่ๆ เพราะมีแลนด์มาร์คสำคัญในภาพ แต่ดูสิ ผู้คนกำลังขับรถฝั่งขวา ในลอนดอนทุกคนขับรถฝั่งซ้ายของถนน แล้วภาพนี้ล่ะ คุณเห็นสิ่งที่น่าสงสัยหรือเปล่า มีปฏิทินอยู่บนโต๊ะ และไม่รู้ทำไม 27 ธันวาคมถูกไฮไลท์ให้เป็นวันหยุดฤดูหนาว ซึ่งเราทุกคนรู้ว่ามันไม่เป็นความจริง มาถึงภาพนี้กันบ้าง มันยากอยู่นะ แต่มาลองดูกันว่าคุณจะรู้หรือเปล่า เอาล่ะ มีอะไรผิดปกติ ดูต้นไม้กับใบไม้สิ ดูเหมือนลมพัดมาจากทางซ้าย ทีนี้ลองดูผมของผู้หญิงในภาพ ผมปลิวสวนทางกับทิศทางลม มันเป็นไปได้ยังไงกัน เอาล่ะ คุณพร้อมสำหรับปริศนาที่ท้าทายมากกว่านี้แล้วหรือยัง มีอาซื้อของขวัญให้กับครอบครัวของเธอ ซึ่งเป็นชุดถ้วยสีสันต่างกัน แย่หน่อยที่เธอลืมติดป้ายไว้ และตอนนี้เธอจำไม่ได้ว่าถ้วยไหนเป็นของใคร เธอจำได้เพียงว่าถ้วยของเธอเองเป็นสีเขียว สิ่งที่เธอจำได้เกี่ยวกับของคนอื่นๆมีดังนี้ ถ้วยของแม่ไม่ใช่สีเงิน ถ้วยของพ่อไม่เป็นสีทองก็สีแดง ถ้วยสีน้ำเงินไม่เป็นของน้องสาวก็ของน้องชาย ถ้าถ้วยของแม่เป็นสีแดง ถ้วยของน้องสาวจะเป็นสีทอง ถ้าถ้วยของแม่เธอเป็นสีทอง ถ้วยของน้องสาวจะเป็นสีน้ำเงิน นอกจากเธอเองมีสมาชิกอีก 4 คนในครอบครัวของมีอา ได้แก่แม่ พ่อ น้องสาวและน้องชาย ถ้วยที่เธอซื้อมามีสีทอง เงิน น้ำเงิน แดง และเขียว คุณคิดออกไหมว่าถ้วยไหนเป็นของใคร โอเค ถ้วยของมีอาเป็นสีเขียว สมมติว่าถ้วยของแม่เป็นสีแดง แสดงว่าของน้องสาวเป็นสีทอง แต่ดูสิ ถ้วยของพ่อไม่เป็นสีแดงก็สีทอง และตอนนี้ทั้งสองสีมีเจ้าของไปแล้ว ดังนั้นสมมติฐานนี้จึงผิด ถ้วยของแม่จึงต้องเป็นสีทอง ซึ่งหมายความว่าน้องสาวได้ถ้วยสีน้ำเงิน และพ่อได้ถ้วยสีแดง ส่วนถ้วยสีเงินเป็นของน้องชายของมีอา เพื่อน 4 คนได้แก่รูบี้ แม็กซ์ โอลิเวีย และอีธาน มารวมตัวกันในตอนค่ำของเดือนธันวา เพื่อทำคุกกี้ให้เพื่อนและครอบครัวของพวกเขา แต่ละคนนำของบางอย่างติดตัวมาด้วย ได้แก่คุกกี้ขนมปังขิง คุกกี้น้ำตาล ไอซิ่งสีแดง และ sprinkle รูบี้ไม่นำไอซิ่งสีแดงก็คุกกี้ขนมปังขิงมา แม็กซ์ไม่ใช่คนที่นำ sprinkle มา หญิงสาวทั้งสองนำคุกกี้มา คุณพอจะเดาออกไหมว่าใครเอาอะไรมาบ้าง เรารู้ว่ารูบี้ไม่นำไอซิ่งสีแดงกับคุกกี้ขนมปังขิงมา เรายังรู้ด้วยว่าหญิงสาวสองคนนำคุกกี้มาด้วย ดังนั้นรูบี้เป็นคนนำคุกกี้ขนมปังขิงมา และโอลิเวียเป็นคนนำคุกกี้น้ำตาลมา ถ้าแม็กซ์ไม่ใช่คนที่นำ sprinkle มา แสดงว่าเขานำไอซิ่งมา ดังนั้นอีธานเป็นคนนำ sprinkle มา และตอนนี้ฉันก็หิวมาก แล้วคุณล่ะ?